นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะ มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ
วันนี้
วันตุเม
วันที่6วันเริ่มเท
มิเต
ตั้งแต่
ภา
หน้าตักด้านล่าง
หุ หติ
มาถึง
พุ
ด้านบน
ทธมา
เดี๋ยวคนงานจะใช้คนเท
อุนะโม
วันที่ 8ครับ
พุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาสิ
นี่เป็น บรรยากาศ รถมิกอยู่ข้างล่าง นี่ครับ แล้วก็มิกขึ้นมาส่งให้เคนอีกทีนึง
วิรา